เรื่องราวรางรถไฟของชีวิต คืออะไรเหรอฮะ รถไฟก็ต้องวิ่งในรางถูกไหมรถไฟไม่สามารถที่จะออกมานอกรางนะครับ อยู่บนถนนอยู่บนฟ้าไม่ได้นะครับ เหมือนกับชีวิตคนเราครับทุกคนที่เกิดมาเนี่ยครรลองของคนทั่วไปคือตั้งใจเรียนให้ดีนะครับ สอบเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดดีๆ สอบเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ เรียนคณะดีๆ จบเกรดดีๆ แล้วก็ไปสมัครงานในบริษัทที่ดีๆ มั่นคง แล้วก็ไต่เต้าขึ้นไปไต่เต้าขึ้นไปไต่ระดับขึ้นไปนะครับ จนเป็นผู้บริหารจนเป็นเจ้าคนนายคน แล้วหวังว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จ อาจจะใช่ครับสำหรับโลกในสมัยก่อน แต่ในโลกปัจจุบันครับ เรื่องนี้ผมว่าไม่จริงเสมอไปนะฮะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาในชีวิตเนี่ยนะครับ มันมีคำกล่าวที่ว่า YOLO ครับ Y O L O ย่อมาจาก you only live once นะครับ เกิดมาชีวิตเดียวเนี่ยใช้ซะ ใช้ยังไงครับ เอาตาคู่นี้ไปเห็นวิวทิวทัศน์ไปเห็นประสบการณ์จากต่างประเทศไปอยู่ที่ต่างๆ ที่คุณไม่เคยไปนะครับ สะสม vision สะสม experience นะครับ หรือแม้กระทั่งคุณจะออกมานะครับ เอาเวลาที่คุณเนี่ยมีเนี่ยอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณต้องการ เอาเวลาไปอยู่ที่ไหนกับใครทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร และมีอิสรภาพทางการเงินที่สามารถจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่คุณอยากได้แบบ unlimit นะครับ ผมว่าเนี่ยคือคำว่า YOLO แต่ถ้าคุณต้องการคำว่า YOLO อะครับ แต่คุณยังคงใช้ชีวิตนะแบบอยู่ในรางรถไฟชีวิตแบบนี้นะครับ คือวิ่งอยู่ในรางนะครับ เหมือนคนทั่วไปเนี่ย คุณไม่มีวันได้มาซึ่ง YOLO นะฮะ สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างคนที่ได้มานะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องการกับคนที่อยู่ในรางรถไฟชีวิตเหมือนคนทั่วไปแล้ว สุดท้ายเนี่ยออกจากงานมาใช้ชีวิตยามเกษียณ แล้วก็เสียชีวิตจากโลกนี้ไปเหมือนคนปกติทั่วไปเนี่ยนะฮะ มันคือสิ่งที่เรียกว่าเป้าหมาย เป้าหมายเท่านั้นครับ คือโดยปกติเนี่ยชีวิตบนรางเหมือนคนทั่วไปเนี่ยเกิดมาคุณพ่อคุณแม่ตั้งเป้าหมายให้บ้าง คนเลี้ยงดูตั้งเป้าหมายให้บ้างนะครับ เข้าโรงเรียนก็มีคุณครูมีอาจารย์ตั้งเป้าหมายนะครับ จบออกมาทำงานก็มีหัวหน้างานตั้งเป้าหมาย set goal ให้คุณตลอดเวลานะครับ แต่การลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายที่เป็นนายตัวเองเนี่ยคือการตั้งเป้าหมายว่าคุณอยากได้อยากมีอยากทำอะไร และอยากให้มันสำเร็จเนี่ยเมื่อไหร่ นะฮะคุณรู้ว่าอะไรเมื่อไหร่ และใช้เงินเท่าไหร่ในการได้มาซึ่งเป้าหมายนะครับ และคุณลงมือตั้งเป้า action goal ในการที่จะทำให้คุณเนี่ย สู่เส้นทางที่จะไปสู่อิสรภาพนั้นได้จริงนะครับ ที่มันเป็นเป้าหมายที่ไลฟ์สไตล์คุณต้องการจริงๆเนี่ยนะครับ คุณก็จะออกมาด้วยสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่มันไร้กรอบได้ นะฮะ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ยใช้ซะ เพราะมันคุ้มค่ามากๆกับหนึ่งชีวิตที่เราได้เกิดมาจริงไหมฮะ แล้ววันนี้ครับการลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายเท่านั้นครับ จะทำให้คุณสามารถหลุดจากกรอบชีวิตทั่วๆไป หลุดจากรถไฟชีวิต รางชีวิตทั่วๆไปได้ นะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับและถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับเป็นสาระนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นเนื้อหาดีๆที่จะทำให้ชีวิตคุณเติบโตและพัฒนาขึ้นนะครับกดติดตาม Facebook Fanpage นะครับหมีธีร์รัฐนะครับกด See First นะครับและกดติดตามผมนะครับในทุกช่องทางนะครับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มหมีธีร์รัฐนะครับรับรองว่าคุณจะได้เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นำไปนะครับพัฒนาตัวเองและทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นและประสบความสำเร็จดีขึ้นแน่นอนครับ